สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็ผมขอนำวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยครับ ซึ่งเป็นรุ่นย้อนยุคอีกหนึ่งรุ่นนะครับ แต่มากด้วยประสบการณ์ครับ แล้วก็ เขาเรียกว่าพิธีการปลุกเสกเนี่ยเข้มขลังมากครับ แล้วก็มีพระเกจิอาจารย์ หลายรูป รวมทั้งที่เป็นศิษย์ของหลวงพ่อกวยท่านเองครับ แล้วก็มวลสารต่างๆที่นำมาเป็น ชนวนหรือว่ามวลสารต่างๆที่นำมาผสมเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นมวลสารที่ศักดิ์สิทธิ์ครับ แล้วก็เป็นมวลสารเก่าของหลวงพ่อกวยด้วย แล้วก็เป็นมวลสารที่เป็นพระเหรียญที่หลวงพ่อกวยท่าน อธิษฐานจิตปลุกเสกมาเป็นส่วนผสมครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ การทำย้อนยุคของหลวงพ่อกวยเป็นที่น่าสนใจครับ หลวงพ่อกวยครับ เทพเจ้าลุ่มแม่น้ำน้อย หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ชาวบ้านละแวกนั้นเนี่ยรู้จักดีครับ แล้วก็ให้ฉายาหลวงพ่อกวยเป็นเทพเจ้าลุ่มแม่น้ำน้อยครับ ท่านเก่งกาจแล้วก็เชี่ยวชาญเรื่องของพุทธาคม มีพลังจิตที่เข้มขลังนะครับ ไม่เป็นรองใครแม้แต่หลวงปู่โต๊ะนะครับ วัดประดู่ชิมพีเนี่ยท่านเป็นพระเกจิที่เป็นที่ยอมรับ แล้วก็มีชื่อเสียง พระเครื่องของท่านครับ เป็นที่ต้องการของหลายๆคนครับ ยิ่งพระปิดตาของท่านด้วยแล้วนะครับ มีราคาที่แพงมาก พุทธคุณสุดยอดเรื่องของอ่าปลดหนี้สิน เรื่องโชคลาภเรื่องเงินทองนะครับ ท่านก็ยังกล่าวถึงหลวงพ่อกวยเรื่องของ อ่าพลังจิตของท่านครับ ตอนที่ไปปลุกเสกวัตถุมงคลด้วยกัน หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับ ท่านจะเสกเป่าพระเครื่องเครื่องรางทุกอย่างก็จะเข้มขลังไปหมด มีอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์เนี่ยแสดงให้ประจักษ์กับลูกศิษย์เนี่ย หลายคน นะครับ จน มีประสบการณ์เล่าขานกันนะครับ จนถึงทุกวันนี้พระเครื่องของท่าน เครื่องรางของท่านนะครับ ที่ท่านหลวงพ่อกวยปลุกเสกเนี่ย ราคาขยับขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็หายากด้วย ปัจจุบันนี้ของปลอมมีเยอะมากครับ ตอนท่านมีชีวิตอยู่เนี่ย นะครับ วัตถุมงคลของท่านเนี่ยก็ว่าขลังแล้วนะครับ แต่พอท่านมรณภาพไปแล้วเนี่ย ทุกคนก็จะมองว่าเฮ้ยวัตถุมงคลของท่านเนี่ย จะเข้มขลังเหมือนเดิมไหม สามารถที่จะนำมาบูชาปกป้องคุ้มครองเราแล้วก็ครอบครัวของเราเนี่ยได้ไหม และจะมีประสบการณ์เรื่องของโชคลาภเรื่องของเงินทอง เมตตามหานิยมพวกนี้หรือเปล่า นะครับ ปัจจุบันเนี่ยมีคำตอบให้หลายๆคนหมดแล้วครับ เห็นไหมครับว่าหลายๆคนต้องการวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ถึงแม้จะเป็นการย้อนยุคออกมาเนี่ยหลายๆคนก็ยอมที่จะ เช่าหาบูชามาไว้ ติดตัวนะครับมาไว้ที่บ้านเพื่อเป็นสิ่งมงคลหรือไว้ที่ร้านเพื่อ ไว้บูชาสำหรับการค้าการขาย การเจรจาเรื่องของธุรกิจครับหลายๆคนประสบความสำเร็จอย่างที่ผมเคยทำคลิปที่ผ่านมาวันนี้ครับวัตถุมงคลย้อนยุคของหลวงพ่อกวยอีกหนึ่งรุ่นครับที่วัดเดิมบางเป็นผู้จัดสร้างนะครับชื่อรุ่นกตัญญู รุ่นนี้นะครับผมท่านพระครูสุวรรณบุญญลักษณ์นะครับวัดเดิมบางหรือที่ ชื่อเดิมก็คือคงคารามนะครับแล้วก็คณะศิษย์วัดเดิมบางเนี่ย ได้มีการจัดสร้างวัตถุมงคล อ่าเขาเรียกมงคลขลังรุ่นกตัญญูย้อนยุคหลวงพ่อกวยครับโดยนำเหรียญรุ่นเขาเรียกว่าเดิมบางเก่าและเหรียญหนุมานเก่าซึ่งเป็นต้นแบบในการจัดสร้างวัตถุมงคลย้อนยุคประกอบไปด้วยนะครับที่จัดสร้างเนี่ยจะมีเหรียญ มีรูปหล่อบูชารูปหล่อห้อยคอนะครับเหรียญขวัญถุง พระกันผีรูปถ่ายหลังตะกรุดครับแล้วก็พระเนื้อผงมีด้วยกันหลากหลายเนื้อโลหะตั้งแต่อาจจะมีเป็นทองคำเนื้อเงินเนื้อนวะโลหะเนื้อทองแดงตะกั่วครับแล้วก็มวลสารต่างๆในการจัดสร้างอย่างที่ ทุกๆคนเห็นอยู่นะครับถือว่ามีมวลสาร เยอะมากในการที่จะจัดหามาเพื่อเป็นมวลสารหลักในการที่จะผสมผสานให้เป็นวัตถุมงคลในการจัดสร้างครั้งนี้ครับเพื่อสร้างความเข้มแข็งนะครับเข้มขังให้กับผู้ที่เช่าหาบูชาไปแล้วเนี่ยนะครับในการจัดสร้างเนี่ยอยากให้เกิดเขาเรียกว่าประสบการณ์เพื่อที่หลายๆคนเนี่ยจะได้เป็นเขาเรียกว่าขวัญกำลังใจนะครับแล้วก็สร้างความเชื่อมั่นให้กับเราแล้วก็ส่งเสริมในเรื่องของเมตตามหาเสน่ห์บุญวาสนาโชคลาภต่างๆการจัดสร้างครั้งนี้นะครับก็จะมีผสม สนวนเก่าศักดิ์สิทธิ์นะครับมีเกศาหลวงพ่อกวยมีผงอิทธิเจมีทรายเสก มีจีวรหลวงพ่อกวยด้วยครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าพระกิ่งวัดสุทัศน์แล้วก็เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วเพื่อที่จะให้เขาเรียกว่ามีอิทธิฤทธิ์มีความมหัศจรรย์และความศักดิ์สิทธิ์ทุกประการครับ ทางคณะผู้จัดสร้างเนี่ยมีการทำพิธีบวงสรวงนะครับแล้วก็พุทธาภิเษกเนี่ยนะครับไปเมื่อวันที่ วันเสาร์ที่เก้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองแล้วก็มี พิธีประกอบพิธีเททองนำฤกษ์ณวัดเดิมบางครับที่สุพรรณบุรีเมื่อวันที่สิบมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสองดำเนินการเสร็จสิ้นไปทั้งหมดแล้วนะครับแต่วันนี้ผมเห็นว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าจะมีความ สนใจให้กับทุกๆคนเนี่ยถ้ามีการพบเจอนะครับหรือว่าได้ยินชื่อว่ามีการจัดสร้างที่วัดเดิมบางนะครับเป็นการย้อนยุคและเป็นรุ่นกตัญญูเนี่ย เก็บได้ครับบูชาได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวฟังต่อไปนะครับจะพบว่าความ เข้มขลังศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเป็นอย่างไรวัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับเข้าพิธีปลุกเสกใหญ่เนี่ย ทั้งที่วัดเดิมบางเองนะครับเมื่อวันเสาร์ที่สามสิบมีนาคมสองพันห้าร้อยสิบสองณโบสถ์มหาอุดวัดเดิมบางนะครับที่สุพรรณเวลา สิบห้า นาฬิกาศูนย์เก้านาทีครับเป็นต้นไปโดยมีเกจิอาจารย์ชื่อดังในยุคนั้นเนี่ยสิบเก้ารูปครับ อาทิเช่นนะครับ พระมหาสุรศักดิ์ครับวัดประดู่ พระอารามหลวงครับแล้วก็หลวงพ่อพาวัดโคกดอกไม้หลวงพ่อสมบุญวัดลำพันปองนะครับแล้วก็หลวงพ่อเล็ก วัดกลางบางแก้วหลวงพ่อเหลือวัดเขาชะโงกครับหลวงพ่อแดงวัดผาโถ แล้วก็หลวงพ่อวิชาวัดศรีมณีวันนะครับแล้วก็รายชื่อ พระเกจิท่านต่อไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีการลงเป็นข้อมูลเอาไว้ให้นะครับก็สามารถที่จะดูได้ครับว่าแต่ละท่านเนี่ยมีพระเกจิท่านไหนเนี่ยมาร่วมปลุกเสกบ้างนะครับพิธียิ่งใหญ่นี้นะครับได้รับความเมตตาจากหลวงพ่อ สมบุญครับวัดลำพันบองนะครับเป็นประธานจุดเทียนชัย แล้วก็มีหลวงพ่อฤาษีตาไฟวัดเทพ หิรัญครับเมตตาเป็นประธานดับเทียนชัยวัตถุที่มีการสร้างขึ้นในนามของหลวงพ่อกวยนะครับรุ่นนี้เนี่ยได้รับการยืนยันรับรองจากพระอริยะผู้ทรงภูมิธรรมนะครับชั้นสูงหลายรูปว่า หลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับได้ ลงมาร่วมปลุกเสกให้อย่างเต็มที่เลยครับแล้วก็มีความเชื่อว่าความเข้มขลังนะครับในส่วนที่เป็นหลวงพ่อเนี่ยเชื่อมั่นว่าหลวงพ่อมาปลุกเสกแล้วก็ยังมีในส่วนของมวลสารต่างๆมวลสารเก่านะครับที่เป็นของหลวงพ่อกวยท่านเนี่ยมาเป็นส่วนผสมด้วยนะครับเป็นส่วนผสมในการจัดสร้างซึ่งก็จะทำให้มีความเขาเรียกว่าความเข้มขลังแล้วก็มีความหวังว่า วัตถุมงคลรุ่นนี้ครับจะต้องมีประสบการณ์หลายๆคนนำไปบูชาแล้วเนี่ยจะต้องพบเจอแต่สิ่งดีๆแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงครับเพราะว่าวัตถุมงคล เกือบทุกรุ่นหรือหลายๆรุ่นนะครับในนามของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะครับ มีประสบการณ์แทบทุกรุ่นครับ หลังจากที่มีพิธีการปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ หลวงพ่อเล็กครับเจ้าอาวาสวัดท่าขนุนจังหวัดกาญจนบุรี ซึ่งเป็นลูกศิษย์นะครับสายหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงครับผม ท่านได้มาเผยแผ่บทความนะครับแล้วก็สนทนากับ อาจารย์เท่าสุพรรณครับ ในงานมหาพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นกตัญญูครับซึ่งพิธีใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ณอุโบสถมหาอุดวัดเดิมบาง ภายหลังเสร็จสิ้นการ บริกรรมภาวนาครับผมอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยในโบสถ์แล้วนะครับหลวงพ่อเล็กก็ได้มาพูดคุยกับ อาจารย์เท่าสุพรรณครับอาจารย์เท่าสุพรรณนี้นะ ท่านเป็น ศิษย์ใกล้ชิดหลวงพ่อกวยครับและเป็นผู้ที่นำเรื่องราวประวัติของหลวงพ่อกวยเนี่ยมาเขียนลงในหนังสือนะโมครับและเป็นผู้ที่เผยแผ่กิตติคุณบารมีหลวงพ่อกวยให้พวกเราเนี่ย ได้ทราบถึงประวัติแล้วก็วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยครับก็ต้อง ขอบคุณอาจารย์เท่าสุพรรณด้วยนะครับแล้วก็ที่อาจารย์เล็กเนี่ยท่านได้ออกมาคุยกับ อาจารย์เท่าเนี่ยนะครับก็เล่าให้ฟังว่าตอนที่ผมเข้าไปในโบสถ์นะครับเห็นอาสนะตรงด้านหน้าว่างอยู่ เบื้องหน้า รูปเหมือนของหลวงพ่อกวยครับขนาดเท่าองค์จริงองค์แรกเนี่ยของวัดเดิมบาง ซึ่งเป็นองค์ประธานแห่งวัตถุมงคลในพิธีการปลุกเสกครั้งนี้นะครับก็จึงขึ้นไปนั่งนั่งทันทีครับที่อาสนะ แล้วก็ไม่ทันได้เขาเรียกว่าเฉลียวใจครับว่าเป็นอาสนะประธานสำหรับดวงวิญญาณของหลวงพ่อกวยท่านครับพอลงนั่งเข้าสมาธิ ดวงจิตของ หลวงพ่อกวยครับก็เข้าไปในร่างของอาจารย์เล็กตามที่ท่านได้มีการเล่าให้ฟังนะครับว่าพร้อมกับบอกอาจารย์เล็กว่า ท่านก็แน่จริงเหมือนกันนะก็หมายถึงอาจารย์เล็กอะครับ อาจารย์เล็กก็เลยต้องปล่อยเลยตามเลยนะครับโดนหลวงพ่อกวยเนี่ยตึงอยู่ตรงอาสนะ หลวงพ่อกวยท่านก็เลยปลุกเสกพระของท่านในพิธีดังกล่าวนะครับใช้เวลานานเป็นชั่วโมงครับกว่าที่หลวงพ่อกวยท่านจะ ถอดจิตออกไปจากร่างของอาจารย์เล็กนะครับท่านก็เล่าให้ฟังว่าท่านเนี่ยโอ้โหเล่นเอาท่านเหนื่อยมาก ศิษย์หลายท่านนะครับของพระอาจารย์เล็กเนี่ยก็ได้มีข้อสังเกตครับตั้งแต่ในวันงานพิธีแล้วว่า เหตุใดเนี่ยหลวงพ่อเล็กเนี่ยนะครับจึงได้นั่งปรกปลุกเสกเป็นเวลายาวนานกว่าปกติมาก เพราะปกติแล้วเนี่ยท่านจะปลุกเสกในแต่ละงานพิธีเนี่ย ไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีครับ แต่พิธีนี้ท่านนั่งปลุกเสกที่วัดเดิมบางเนี่ย ยาวนานมากกว่าหนึ่งชั่วโมงเต็ม อย่างที่ผมเคยบอกครับว่าเวลาที่ หลวงพ่อกวยท่านตอนที่มีชีวิตอยู่เนี่ย เวลาที่ท่านมีกิจนิมนต์ให้ไปร่วมปลุกเสกครับที่วัตถุมงคลเนี่ยที่ไหนก็ตามเนี่ยท่านจะนั่งปลุกเสกแล้วลุกขึ้นจากที่จากพิธีเนี่ย เป็นองค์สุดท้ายเป็นรูปสุดท้ายครับ ท่านจะปลุกเสกนานมากพระเกจิรูปอื่นๆเนี่ยนะครับหลายรูปเนี่ยอาจจะลุกขึ้นไปพักผ่อน หรือบางรูปเนี่ยก็อาจจะกลับวัดไปแล้วนะครับแต่หลวงพ่อกวยเนี่ยท่านจะนั่ง จับดูว่า วัตถุมงคลเนี้ยยังขาดสิ่งไหนนะครับที่จะ ปลุกเสกเข้าไปเพิ่มให้เข้มขลัง ให้ลูกศิษย์ลูกหาที่มาในงานเนี่ยนำไปบูชาแล้วเนี่ยให้พบเจอแต่สิ่งดีๆ ให้ป้องกันนะครับให้แคล้วคลาดปลอดภัยได้ ให้มีโชคมีลาภมีเงินทองนะครับดังคำพรของหลวงพ่อกวยที่เคยให้ไว้นะครับ ท่านถึงจะหยุดการปลุกเสกหลายครั้งที่มีผู้มีวิชานะครับ จับวัตถุมงคลที่หลวงพ่อกวยท่านร่วมปลุกเสกหรือท่านปลุกเสกเองที่วัดเนี่ยนะครับต่างบอกว่า ไม่ต้องเพิ่มอะไรแล้วครับเต็มไปด้วยพลัง แล้วก็ดีทุกด้าน ครับผมแล้วก็ยังมีหลวงพ่อวิชัยโกวิทโธนะครับพระเกจิอาจารย์ผู้ที่สืบสายพุทธาคมตำราโพงไม้ของหลวงพ่อกวยครับที่ชัยนาทนะครับที่วัดหัวเด่น ท่านก็เมตตากล่าวถึงเหตุการณ์อันน่าอัศจรรย์ใจครับว่า หลังจากที่มีการ ปลุกเสกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับ เขาบอกว่าพิธีเนี้ยแรงครูและครูแรงมากครับหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านก็มาปลุกเสกพระของท่านเอง แล้วก็ยังมีพระเกจิอีกหนึ่งรูปนะครับก็คือหลวงพ่อปืน ผู้อ่าเป็นพระเกจิสืบสายพุทธาคมของหลวงพ่อกั่นวัดพญาติ ท่านได้เมตตาถ่ายทอดอีกหนึ่งเรื่องราวที่น่าอัศจรรย์ใจครับของวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นกตัญญูวัดเดิมบางครับหลวงพ่อปืนวัดราชโดครับจังหวัดอยุธยาเนี่ยเป็นหนึ่งในพระเกจิผู้ทรงคุณวิเศษครับ ที่ได้เข้าร่วมบริกรรมภาวนาอธิษฐานจิต ปลุกเสกในงานมหาพิธีพุทธาภิเษกวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นนี้ครับผมภายหลังเสร็จสิ้นงานพิธีเนี่ยนะครับเช้าวันถัดมาหลวงพ่อปืนท่านก็ได้ให้ลูกศิษย์ของท่านเนี่ยนะครับไปตามเก็บวัตถุมงคลรุ่นนี้ไปให้ท่านอย่างละเนื้อครับผมของทุกพิมพ์เลย ส่วนเฉพาะรูปหล่อขนาดบูชาเนี่ยขอแบบไหนขนาดไหนมาก็ได้สักหนึ่งองค์ครับ ลูกศิษย์ก็สงสัยครับว่า แปลกใจอะครับว่าทำไมเห็นหลวงพ่อปืนเนี่ยเดินทางไปร่วมงานพิธีปลุกเสกวัตถุมงคล นับเป็นร้อยที่แล้วนะครับแต่ไม่เคยเห็นที่จะขอวัตถุมงคลของวัดไหนมาบูชาเลยครับจึงได้มีการสอบถาม ข้อมูล นะครับความต้องการของหลวงพ่อปืนว่าต้องการ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยรุ่นนี้ มาทำอะไรครับแต่ว่าหลวงพ่อปืนเนี่ยก็ยังไม่ตอบคำถามนะครับแล้วก็ให้ไปหามาให้ท่านก่อน ศิษย์ก็จำยอมครับที่จะทำตามที่หลวงพ่อปืนท่านสั่งนะครับก็ได้เดินทางมายังวัดเดิมบางแล้วก็ได้บูชาวัตถุมงคลหลวงพ่อกวยรุ่นนี้ไปจนแทบจะ ครบทุกพิมพ์ทุกเนื้อครับผมเมื่อได้พระครบตามที่หลวงพ่อปืนท่านมีการสั่งแล้วเนี่ยก็จึงจึงนำไปถวายให้ท่านที่วัด ราชโด พร้อม ถามคำถามเหมือนเดิมครับว่าจากหลวงพ่อปืนว่าเพราะอะไรถึงอยากได้วัตถุมงคลรุ่นนี้ครับเพราะว่าเกิดความสงสัยลูกศิษย์ลูกหาที่ตามท่านไปนะครับเวลาท่านไปปลุกเสกพระเครื่องเครื่องรางต่างๆเนี่ยที่วัดไหนก็ตามไม่เคยเห็นหลวงพ่อปืนเนี่ยมีความต้องการที่อยากจะได้วัตถุมงคลของแต่ละวัดที่ไปเลยนะครับเพื่อให้หายสงสัยนะครับหลวงพ่อกวยรุ่นนี้ จึงมีการสอบถามหลวงพ่อปืนไปครับท่านก็ นั่งนิ่งไปสักพักครับแล้วก็จึงเล่าให้ลูกศิษย์ทั้งหลายของท่านฟังว่าก็ในงานพิธีวัดเดิมบางนี่แหละครับพอท่านเข้าไปนั่งบนอาสนะครับระลึกถึงหลวงพ่อกวยเสร็จก็เข้าสมาธินึกขึ้นในใจเล่นๆว่าก็ใครต่อใครเขาว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านครูแรงนักเลยขอความเมตตาให้ได้เห็นจะจะสักครั้งหนึ่งเถอะครับ พอเข้า ยานเสร็จก็เห็นหลวงพ่อกวยนะครับเดินมาตรงทางประตู อุโบสถ และก็ยังเข้ามานั่งตรงหน้ากองวัตถุมงคลในพิธีครับ ตำแหน่งหน้ารูปเหมือนขนาดเท่าองค์จริงเลยตรงกับอาสนะของที่หลวงพ่อเล็กวัดท่าขนุนเนี่ย นั่ง คราวนี้ท่านก็เชื่อเลยว่าหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านครูแรงจริงๆครับท่านมาปลุกเสกวัตถุมงคลของท่านเนี่ย ในพิธี แล้วพระรุ่นนี้นะครับท่านมาเสกให้นานนับชั่วโมงอย่างที่ผมกล่าวไปข้างต้นครับดวงจิตของหลวงพ่อกวยเนี่ยท่านก็เรียกว่า ครอบคลุมไปทั่วพิธีของงานเลยนะครับหลวงพ่อปูนหลวงพ่อปืนนะครับ ก็เลย อยากได้พระรุ่นนี้มาเป็นตัวแทนหลวงพ่อกวยนะครับกราบไหว้บูชาด้วยความศรัทธาที่ท่านได้ พบเห็นนะครับความอัศจรรย์ใจในพิธีดังกล่าว ศิษย์หลายคนก็ว่าทีนี้หายแปลกใจกันหมดครับวันถัดมาไม่ต้องบอกครับ ทุกคนไปที่วัดเดิมบางหมดเลยนะครับไปเช่าหาบูชานะครับทั้งจากในวัดเองในเว็บเองนะครับ เล่นเอาหมดตังไป กันคนละหลายเงินเหมือนกันนะครับสำหรับการเช่าหาบูชาปัจจุบันก็บางเว็บเนี่ยก็ยังมีให้เห็นสำหรับการเช่าหาบูชาอยู่บ้างนะครับอย่างเช่นอาจจะเป็น พระผง แล้วก็วัตถุมงคลรุ่นกตัญญูหลวงพ่อกวยรุ่นนี้นะครับผมชอบมากที่สุดเลยก็คือ รูปหล่อเหมือนของหลวงพ่อกวยนี่แหละเพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่า ฐานเนี่ยปิดแผ่นยันมะอะอุครับย้อนยุคพิมพ์นิยมนะครับแล้วก็ใต้ฐานบรรจุผงอิทธิเจครับเกษาทรายเสกพลอยเสกจีวรผ้าเสก ผงจินดามณีครับผงธูปบูชาครูผงพระเก่านะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยเป็นมวลสารมงคลของหลวงพ่อกวยทั้งหมดเลยนะครับรุ่นรูปหล่อเหมือนหลวงพ่อกวยนะครับแล้วก็รุ่นกตัญญูครับถ้ามีโอกาสได้พบเจอ รับรองได้ว่า สุดยอดของวัตถุมงคลครับเก็บได้เลยครับมีราคาก็ไม่สูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้นะครับเราได้ มวลสารต่างๆเยอะมากครับ แล้วมวลสารของหลวงพ่อกวยทั้งหมดนี้นะครับก็ได้รับความเมตตา มอบให้นำมาเป็นส่วนหนึ่ง ในการจัดสร้างวัตถุมงคลนะครับโดยหลวงพ่อวิชัยโกวิโทนะครับเจ้าอาวาสวัดหัวเด่นจังหวัดชัยนาทซึ่งท่านได้เก็บรักษาบูชาไว้ตั้งแต่ตอนที่ท่านยังดำรงตำแหน่งรองเจ้าอาวาสวัดโคสิตารามครับอีกทั้งยังได้รับมอบหมายเพิ่มเติมจากอาจารย์เท่าสุพรรณนะครับศิษย์ผู้ใกล้ชิดหลวงพ่อกวยครับผู้ที่เขียนและเรียบเรียงประวัติหลวงพ่อกวย นะครับแล้วก็อภินิหารต่างๆซึ่งถือว่าเป็นงานเขียนระดับตำนานความขลังของเหล่าลูกศิษย์หลวงพ่อกวยที่ใช้เป็นหลักฐานอ้างอิงณปัจจุบันครับและผมก็นำข้อมูลทั้งหมดเนี้ยก็จะมีในส่วนของ อา อาจารย์เท่าด้วยนะครับมาบอกกล่าวบางทีจะหาข้อมูลหลวงพ่อกวยเนี่ยนะครับเวลามีพี่ๆเพื่อนๆบางท่านถามมาก็พยายามที่จะไปค้นหาของอาจารย์เท่านะครับแล้วก็ของพี่ๆหลายๆท่านที่มีการนำมาลงเป็นข้อมูลในเว็บต่างๆนะครับใน Google ในพวกนี้ผมก็จะพยายามที่จะไปค้นหาคำตอบมาให้หลายๆคนครับถือว่าเป็น พระเครื่องนะครับอีกหนึ่งรุ่นย้อนยุคของหลวงพ่อกวยครับที่ มีเรื่องเล่ามีประสบการณ์และผมเองก็สนใจมากๆนะครับแล้วก็คิดว่าพี่ๆเพื่อนๆทุกคนหากมีโอกาสได้พบเจอครับ สามารถที่จะเช่าหาบูชา ได้นะครับบางทีอาจจะ ไม่ทันหลวงพ่อกวยแต่ว่าด้วยมวลสารต่างๆอันศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อกวยเนี่ยมีส่วนผสม อยู่ในนี้ทั้งหมดเลยครับผมแล้วก็มีประสบการณ์สามารถที่จะ บูชาครูเพื่อเป็นสิริมงคลกับตัวเราและครอบครัวได้นะครับก็ต้องขอบคุณ พี่ๆทุกท่านที่เป็นเจ้าของรูปนะครับผมเองต้องขอย้ำว่าไม่ได้มีการซื้อขาย นะครับเกิดขึ้นในในข้อมูลในคลิปนี้นะครับแต่ว่าเป็นเพียงการนำเสนอข้อมูลเผยแผ่ บารมีของหลวงพ่อกวยแล้วก็วัตถุมงคลของท่านเนี่ยให้ได้หลายคนที่มีความสนใจมีความศรัทธาเลื่อมใสหลวงพ่อกวยครับเผื่อว่ามีโอกาสได้พบเจอวัตถุมงคลแล้วบอกได้เลยว่าถ้าได้ยินชื่อรุ่นกตัญญูนะครับสามารถที่จะ เก็บบูชาได้ครับแล้วก็ขอบคุณทุกๆข้อมูลนะครับขอบคุณข้อมูลของอาจารย์เท่าสุพรรณด้วยนะครับที่ผมนำมาเพื่อที่จะบอกกล่าวพูดคุยกับพี่ๆเพื่อนๆในคลิปนี้ครับแล้วก็ในคลิปหน้าก็จะทำจะพยายามหาวัตถุมงคลพระเครื่องของหลวงพ่อกวยนะครับหรือพระเกจิอาจารย์ท่านอื่นๆที่มีประสบการณ์นะครับแล้วก็ หลายๆคนนำไปใช้แล้วสามารถปกปักรักษาคุ้มครองได้ บางทีคำพูดคำจาใดในการทำคลิปนะครับ ถ้าอาจจะพูดผิดพลาดประการใดก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับ เพราะก็ทำแบบชาวบ้านชาวบ้านอย่างที่เคยคุยกับพี่ๆทุกคนนะครับ บางทีก็อาจจะไม่ได้ตัดต่อที่เป็นระบบเท่าไหร่นักนะครับ เพราะด้วยความที่อยากจะพูดคุยอยากมีเพื่อนนะครับ ที่มีแนวคิดเดียวกัน มีเพื่อนที่ชอบวัตถุมงคลเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยหรือเกจิอาจารย์นะครับ ก็พยายามที่จะทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้รับทราบกันเผื่อว่ามีโอกาสได้ไปพบเจอพระเครื่องเครื่องรางนะครับ ซึ่งผมคลิปของผมเนี่ยทำออกไปแล้วเนี่ยแล้วเกิดเป็นความรู้เนี่ยผมก็ดีใจครับ ก็พี่ๆทุกคนก็จะได้มีการเช่าหาบูชาเก็บมา เพราะบางทีเนี่ยพระเครื่องต่างๆ เครื่องรางต่างๆ ไม่มีใครรู้จักทั้งหมด เผื่อพบเจอใกล้ตัวครับ และราคาไม่แพงเกินไปก็จะได้เช่าหาบูชามาเก็บไว้ ขอบคุณมากๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันอีกนะครับ ขอบคุณพี่ๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับ สวัสดีครับผม